บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด ถือว่าสบายดีทุกท่าน FC เอาเดี๋ยวทำหุ่นไล่กาด้วยช่วยๆกันนะช่วยไล่นกนะ FC มายุคาก่อน ครับผมยูคายูคายูคา ทำหุ่นไล่กา FC นะ หุ่นไล่กา ไปไอ้สิ เดี๋ยวจะน่ากลัวแค่ไหนก็ติดตามดูนะ ทำให้น่ากลัวสุดสินะ จะน่ากลัวหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม ช่วยไล่นกให้นะ FC นะ เอาสอบกันเป็นนึงนะครับผม ตรงนี้นกชอบลง FC นะเดี๋ยวจัดก่อน หนึ่งดอก ช่วยกันทำงาน FC ช่วยกันช่วยกัน ไม่งั้นไม่เหลือข้าวอีกนะหมดเลยก็ต้อง เคลียร์ก่อน ใช้วัสดุที่เหลือที่มีใช้ มีอะไรบ้างมี นี่แหละ ซีนี่หัว เอาเช็ดชิ้นนมก่อน มีต่อเต้นหรือเปล่าไม่รู้ มีงอดบนนี่ฮะ ดูสิหน่อยหนู เดี๋ยว อันนี้ผสม ข้าวอีกนะเนี่ย ไม่ใช้แล้วก็เอาไปทำไมไม่รู้ ไปทำหัว เอาไป เป็นทหารหน่อยนะว่านะ ทหาร เอาแบบไหนดีเอาให้มันนะโอเคนี่เจียวเนาะ หนึ่งตัว นี่เป็นทหาร ครับผม ส่วนอันนี้สิอีกตัวนึงครับหนึ่งตัวปุ๊บ มา อันนี้ เป็น เจียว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  แทนอยู่ตรงนี้นะ เป็นนกมันชอบลงตรงนี้แหละเยอะ ให้เฝ้าตรงด่างนี่แหละ FC นี่ครับผม ทำงาน คุณตาก็ขึงเชือกอยู่ ฮึบมา ช่วยกันไล่นกเอา เอาดิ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  นะครับผม งาน คุณลุง ไหนช่วยได้นะ อย่างน้อยก็ ไอ้หน้าหุ่นสัก 2 เมตรก็ไม่ นกไม่ลงก็โอเคแล้ว ก็ดีใจแล้วครับผม ไม่ให้ประกันมากหรอก พอนกตกใจก็จบแล้วนะครับ FC เดี๋ยวตัวนี้ดีไปห้อยตรงต้นไม้สิ นะครับผม ก็ทำหุ่นไล่กานะครับ เห็นแบบนี้เจอกลางคืนก็ตกใจไหมทีนี้ วิ่งได้นะครับนี่ เจอกลางคืนก็ไม่รู้อีโน่นี่ก็หลอนได้เหมือนกันนะครับ FC หุ่นไล่กากางแขน ก็ดูกลมกลืนนะ ดูกลมกลืนเลยครับผม เดี๋ยวฝั่งโน้นด้วยนะ FC นะ ก็เป็นวิธีไล่นกที่สุดโบราณสุดนะ โบราณสุดนะครับผม มา FC ตัวสุดท้ายครับผม ก็หลอกล่อนกนะครับ FC ผูกหัวไว้ก่อน ผมยังกลัวเลยสิ คุก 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 ครับผม ไป ตั้งตรงใต้ต้นไม้นะ มันชอบอยู่ตรงใต้ต้นไม้สินะ ก็ติดตั้งตรงใต้ต้นไม้เลย นกไม่กลัวให้มันรู้ไปสินะ รวบ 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 อะไรสินะ ดู ครับผม นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็หุ่นไล่กานะ FC รอครับ รอ สวัสดีครับ